ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่าน พี่น้องชาวมวย เจอกับซุ้มตองเก้าเก้าเนาะ วันนี้ก็มีประเด็นเนาะ เอฟ ซี ถามมาว่า ในอุดมคติของผมนี่ชอบไก่ไก่ชนสไตล์ไหนเนาะ ชอบไก่สไตล์ไหน สำหรับผมเนาะสไตล์ไหนก็ได้ขอให้ชนะแล้วมีตังค์ <laughs> เนาะ นั่นก็คือเป็นความชอบนะครับ ผมชอบไก่สไตล์ เดินตีจิ้มตีปากไวตีนไวนะครับแข้งคมจิตใจดีนะครับแข้งคมจิตใจดีนะครับแล้วก็บินถี่ เนาะผมจะชอบสไตล์นี้ แข้งคมตีลึกจิตใจดีบินถี่ครับผมจะชอบสไตล์นี้เนาะเกาะปั๊บตีปั๊บเกาะปั๊บตีปั๊บเนาะ ผมเจอแล้วครับผมผมได้เจอแล้วแต่วาสนาวาสนาเขาน้อยเนาะ คือเจ้าตะลุมพุกนะครับ ปีกายที่ผมเลี้ยงเนาะเจ้าตะลุมพุกนี่เขาจะเป็นไก่ที่ แข้งเร็ว ปากเร็วครับเขาเกาะปั๊บเขาจะไม่มีลีลาอะไรเยอะครับเกาะปั๊บเขาจะตีปั๊บเลย เกาะ เกาะไหลตีตีสามเหลี่ยมก่อนแล้วค่อยไล่ตีข้อต่อนะครับเขาจะเป็นไก่ตีสองแผลแต่ผมชอบเขาแข้งถี่ครับแข้งหน้าก็ก็ถี่เร็วเนาะผมจะชอบไก่สไตล์นี้นะครับแล้วก็จิตใจดี จิตใจดีมากนะครับเคยปะทะกับไก่พ่อพันธุ์เขาระดับเงินล้านนะครับแต่ แต่นั่นก็คือเราเราเป็นไก่บ้านๆเนาะ ได้ไปไล่แข็งหรือไปสู้กับไก่ระดับเงินล้านเราก็เห็นฝีมือของเขานะครับแต่วาสนาเขาน้อยเนาะอีกอย่างหนึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเขาเนาะ การผสม การผสมไก่นี่ผมอยากได้ อยากได้แม่พันธุ์ เป็นไก่ แข้งหน้าที่ถี่ครับไม่ขี้เกียจบิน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 เนาะ แล้วอยากได้ไก่ พ่อพันธุ์สไตล์บุก ครับ บุก บุกโยนบุกศาสตร์บุกโยนบุกศาสตร์แล้วก็เกาะตีนะเกาะตีหน้าหงอนได้หัวต่ำได้แล้วก็ หัวบนไล่ได้นะครับเป็นไก่เอี้ยวไล่เอี้ยวตีเนาะ มันจะดีมากนะครับเนาะแต่ไก่ที่จะสมบูรณ์แบบนะ ยากนะครับในการผสมเนาะ ในการผสมสมบูรณ์แบบผมว่ายากอยู่เนาะในการผสมส่วนมากพม่าก็จะชนพม่า พม่า ชนเชิงไม่ได้ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างพนะพม่าหน้าตรงๆอ่ะหน้าตรงๆเดินหยิบตีหยิบตีจิ้มตีหยิบตีจิ้มตีนะ เจอพม่าหัว หัวสายหน่อยหัวสายหน่อยก็หยิบเขาไม่ได้นะครับ จะช้ากว่าเขาเนาะ แต่ ผมชอบแบบ เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้วเกาะปั๊บแล้วก็โยนเลย เนาะถ้าถ้า ระยะประชิด ระยะไกลระยะห่างหน่อยก็คือโยนอัดอัดสามเหลี่ยม อัดสามเหลี่ยมโยนอัดสามเหลี่ยมโยนโยนอัดสามเหลี่ยมแล้วก็เกาะ เกาะแล้วก็โยนเกาะแล้วก็โยนนะครับ เนาะ แผลที่ชอบที่สุดนะ แผลที่ชอบที่สุด เอฟ ซี เขาก็ถามมาชอบแผลไหน แผลหูแผลตา แผลหลัง แต่ผมผมชอบไก่แผล แผลตานะ แผลตานี่ถือว่าสุดยอดแล้วในในไก่นะผมก็เจอนะ ผมก็เจอเจ้าช่อเพชรของผมนะ ขนาดพันนวมแปดรอบ พันปัตเตอร์แปดรอบ ตาก็ยังแตกนะตาก็ยังแตกถือว่าเป็นไก่ที่คมแม่นตามากเนาะ เป็นไก่ที่ตอยาว ตอยาวขนาดนี้ไก่สิบเอ็ดเดือนตอยาว ตอยาวขนาดนี้ครับสิบเอ็ดเดือนตอยาวประมาณสองเซน เป็นไก่ที่แม่นตามากตัวนั้นก็วาสนาน้อยนะเป็นไก่เก่งครับตีแข้งลึก